ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับไดแล้วนะคะที่ Dujdow Channel ค่ะ อ๋อวันนี้ต้องเรียบร้อยหน่อยเพราะว่ามีแขกรับเชิญค่ะ แต่ก่อนที่จะเปิดตัววันนี้นะคะ ทุกคนอาจจะเห็นว่าดาวเนี่ยยังแต่งหน้าไม่เสร็จวันนี้ตาดาวโลนมากเลยทุกคนเห็นปะซึ่งเราจะให้แขกรับเชิญผู้นี้นะคะมาแต่งตาให้เราในวันนี้ จะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ นอกจากแฟนตัวเองนะคะ เพราะถ้าเป็นแฟนคนอื่นนี่ก็อาจจะโดนตบได้เนาะเรามาเจอกับเขาเลยดีกว่าค่ะ เย้ เอาไปมา เย้ สวัสดีค่ะที่รัก <laughs> แนะนำตัวก่อน
นายครับชื่อนายเออ
โอเควันนี้จะมาทำอะไรคะ
ไปเขียนตาครับ
เขียนตา โอ้โดน brief มาเหรอคะ เนี่ยค่ะเราจะให้นายเนี่ยเขียน eyeliner ให้เรานะคะ คือแต่งหน้ายังไงก็ได้ให้มันเสร็จให้มันสวยเหมือนที่เราสวยในชีวิตประจำวันของเธอ <laughs> นี่ค่ะ eyeliner ที่จะมาเขียนในวันนี้นะคะ ก็คือนี่เลยของ Etude House รู้ไหมเนี่ยมันคืออะไร eyeliner ไว้ทำอะไรรู้ไหม
เขียนตา
อุ้ยเก่ง liner แบบดินสอนะคะ มันก็จะแบบเห็นปะเล็กแค่นี้เองอะดูดิ เฮ้ยช่วยตื่นเต้นหน่อยดิ เฮ้ยเล็กเนี้ยเฮ้ยเล็ก
เฮ้ย
เฮ้ยหูเล็กมาก ตัวนี้นะมันเล็กมากเลยแก เล็กแค่ 1.5 มิลลิเมตรเท่านั้นเอง
อืม
นี่ <laughs> มีอารมณ์ร่วมจริงปะ
อู้
มันเล็กจริงๆ อันเนี้ยนะวิธีใช้อะแค่เหมือนแบบบิดขึ้นมาแค่1มิลลิเมตรเท่านั้น ไม่งั้นถ้าบิดออกมาเยอะเกินอะใช้แล้วมันจะหัก อันนี้คือต้องฟังไว้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเธอต้องเขียนให้เราโอเคป่ะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าเขียนแล้วเส้นนุ่มมากๆ คือแบบเขียนแล้วลื่นปืนลื่นปืนเลย แล้วก็เขียนแล้วไม่ระคายเคืองดวงตาด้วยนะคะ เขาอะเขียนแล้วติดทนนาน ผ่านการทดสอบคุณภาพเลยนะว่ากันน้ำกับน้ำมันได้อย่างดีเยี่ยม เขาก็จะมีด้วยกันทั้งหมด3สีนะคะ เดี๋ยวจะเขียนให้ดูอ่ะ ฟึบเล็กมากดูสิ เห็นไหม นี่เห็นป่ะ นี่เขียนอะไรนะ <laughs> อยากดูขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้คือสี น้ำตาล นี่สีเนื้อ นี่เป็นสีเนื้อนะ อันสีเนื้อเนี่ยคือเขาเอาไว้เขียน inner ใต้ตาทำให้ตาดูแบบเบิกตา ตาดูโตขึ้น นี่ค่ะ และนี่ก็คืออีกตัวนึงนะคะ ที่เป็น eyeliner แบบหัวพู่กันค่ะ ซึ่งหัวของเขาเนี่ยมีค่ะ เล็กมาก
0.03
อุ้ยรู้ด้วยอ่ะ แค่ 0.03 มิลลิเมตรเท่านั้นเอง คือแบบบ้าไปแล้ว คือแบบเล็กอะไรขนาดนี้แบบเล็กเท่าเข็มเลยอะตัวนี้นะคะเขาแห้งเร็วด้วยนะ เพราะว่าเขาว่ามีส่วนผสมของ Emulsion Film Polymer ดูดิ เฮ้ยเล็กสุดอะไรสุด แล้วด้วยความที่มันเล็กขนาดเนี้ย คือมันอาจจะสามารถแบบเขียนซอกซอนดวงตาของเราได้เป็นอย่างดี ช่วยแก้ไขรูปตา ช่วยแก้ไขความบกพร่องของดวงตา และบอกเลยว่า eyeliner ตัวนี้เนี่ย ผู้ชายก็เขียนได้
หืม
ผู้ชายก็เขียนได้ เดี๋ยววันนี้ต้องเป็นหนูทดลองรู้ปะเนี่ย รู้ปะเนี่ย
ใช่เหรอ
เข้าเข็มเลยอะไหนลองจิ้มสิ
โอ้
เอาเลย โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเช็ดออกให้นะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ย เรามี cleansing เช่นกันตัวนี้นะคะคือ Monster Micellar Cleansing Water ค่ะตัวนี้นะคะมีส่วนผสมของ Micellar Water ด้วยนะที่จะช่วยดักจับพวกสิ่งโสโครกต่างๆดูดจับเครื่องสำอางรู้จักปะเนี่ย Micellar Water แม่เหล็กอะที่ดูดซับเครื่องสำอางอะ นี่เลย อันนี้คือหนวดเหรอที่ไม่ออกเนี่ย
เออรู้
อ๋อหนวดเหรอ <laughs> เราก็นึกว่าแบบอายไลเนอร์อันอะไรอายไลเนอร์ที่เลอะก็ออกมาหมดแล้วนะคะก่อนที่จะแต่งให้อ่ะคือไม่เคยแต่งให้ใครมาก่อนเลยใช่ป่ะผู้หญิงบนโลกนี้
ไม่เค
แม่แฟนเก่า
ย ไม่เค
ไม่เคย
ย ไม่เค
อ๋อโอเคเดี๋ยวขอสอนก่อนละกันจะได้รู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเธอตั้งใจดูนะอันดับแรกเลยนะคะก็คือว่าใช้
ย
eyeliner ตัวนี้ก่อนใช้สีน้ำตาลเขียนลงไปก่อนนี่เขียนเป็น eyeliner ไปก่อน เขียนให้ชิดขอบตา เข้าใจปะแบบเนี้ย ใช้อันนี้นะคะสะบัดสะบัดแบบเกลี่ยให้มันแบบฟุ้งๆ เห็นปะ
อืม
ฟุ้งปะฟุ้งขึ้นปะ จากนั้นค่ะใช้ eyeliner สีดำที่เป็นแบบพู่กันนะคะวาดลงไปเส้นเล็กเนี่ยมันก็จะช่วยซอกซอนขนตาได้เป็นอย่างดีจุดที่แบบมันยากต่อการเข้าถึงอะเส้นเล็กแบบนี้ก็สามารถแก้ไขลูกตาของเราได้ นี่เลยแค่นี้เลยเห็นไหม ตามันดูมีอะไรอะไรมากขึ้นเห็นปะข้างนี้มันจะดูโลนเห็นปะซึ่งข้างต่อไปเนี่ยก็ขอยกหน้าที่ให้ผู้ชายทำละกันโอเคเราขอฝากความหวังไว้ที่เธอนะโอเคปะ
ขนาดนั้นเลย
เฮ้ยได้ว่ะเอ้าเก่งเฉยแอบแต่งไว้เนี่ยตอนที่ไม่อยู่อะ โอ้ยเขียนดีกว่าที่เราเขียนอีกอะ ดูดิ เอาแบบเกาหลีอะที่รัก เฮ้ยมันมีซอกอยู่เห็นมั้ยตรงซอกขนตาอันเล็กๆอย่างเงี้ยมันเติมเข้าไปได้ เออนั่นแหละ ได้ยัง
แล้วต่อไปสีนูด
นี่มีการแบบ ตั้งใจดิ ขอบตรงเส้นอะเส้น inner เห็นป่ะมันจะมีเส้นแบบน้ำตาอยู่อะ ฝีมือไม่ต่างบอกเลยใช้ได้นะใช้ได้ถือว่าใช้ได้ทำดีมากมาก
ไหนโชว์ผลงานสิ
โอเคต่อไปนาย
ไม่เป็นไรเสร็จแล้วใช่ปะบ๊ายบาย
มันถึงตาของเราแล้ว มาถึงตาของเราแล้วที่
เอาหมดแล้วสวัสดีครับท่านผู้ชม
จะเขียนอายไลเนอร์ให้เธอผู้ชายกับอายไลเนอร์หลายคนอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยไม่คู่กันแต่อันเนี้ยคือมันสามารถเขียนได้เพราะว่ามันเส้นเล็กแล้วก็เป็นธรรมชาติมากอ่ะเราจะเขียนให้นาย เสร็จเรียบร้อยลองดูค่ะผู้ชายกับ eyeliner ก็เป็นของคู่กันได้นะคะฟึบ เป็นไงเห็นบ้าตามันดูแบบคมขึ้นปิ้ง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 
ตาโตแบบโตมากค่ะดูดิ
เห็นไหมบอกแล้วผู้ชายกับ eyeliner เนี่ยก็คือเป็นของคู่กันได้โอเคค่ะแค่นี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเห็นไหมว่า eyeliner ตัวนี้เนี่ยใช้ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงก็สามารถใช้ eyeliner ตัวนี้ค่ะแก้ไขปัญหารูปตาของเราได้เลยค่ะแล้วก็สามารถเขียนเองได้ง่ายนะคะเราเชื่อว่าทุกคนเนี่ยสามารถทำได้นายทำได้ทุกคนก็ทำได้
ทำไมตีเจ็บเจ็บ
<laughs> เอามันเป็นอารมณ์แบบขึ้นไงแบบเฮ้ยปลุกใจอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยทำได้เฮ้ย <laughs> eyeliner ตัวนี้มีวางจำหน่ายแล้ว Etude House ทุกสาขาพูด
eyeliner นี้มีจำหน่ายแล้วที่อีดูมีจำหน่ายแล้วที่ Etude <coughs> eyeliner นี้มีจำหน่ายแล้วที่ Etude House ทุกสาขานะครับ
สำหรับใครที่สนใจเพิ่มเติมนะคะก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ facebook.com/etude.thai ค่ะ
แล้วก็ IG ที่ Etude House Thailand นะครับ
เย้สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะถ้าเกิดว่าใครอยากให้ดาวเนี่ยมาทำคลิปกับนายอีกนะคะหรือว่าแบบเฮ้ยไม่ต้องมาแล้วไม่ต้องมาแล้วอะไรเงี้ยก็พิมพ์มาบอกใต้คอมเมนต์ได้นะคะแต่ไงเนี่ยก็คือขอไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ที่ช่องของดาวที่ด้านล่างเลยนะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย แบบ เป็นไรอะ